เชื่อมแล้ว แต่ตัวนี้มันตัวอะไรปั๊มมันหลัก
ใช่
ไม่เคยเชื่อมเลยเชื่อมเหล็ก เคยตะกั่วตะกั่วเบากว่านี้
อืม
อันนี้หนักกว่า ต้องปรับไฟแรงไฟแรงเงี้ยเหรอ
ใช่ อู้ ทำไมพองงั้นอ่ะ
อืม
อันนี้ทองแดงเหรอ
ไหน
ตัวนี้
ไม่รู้ทองแดงเปล่า
ไม่พองงั้นอ่ะ
มันพองอ่ะ
อืม มีเดือดปุ๊บปุ๊บเลย
<coughs> ไม่รู้
เฮ้ย โอ้ยเป็นตะกัว
เหรอ เราไม่น่าขาวขาว
โอ้ ทำไมมันพองอย่างนั้น ตะกั่วหรืออลูมิเนียมนะ มันเป็นไม่ได้เลย
ผมตะกั่วเชื่อมไม่ได้อ่ะ
มันก็เป็นอลูมิเนียมนะ
ฮะอลูมิเนียมมะ ของเก่ามันเป็นอลูมิเนียมอ่ะ
ทำไมมันแดงอ่ะ
ฮะ
ทำไมมันแดงอ่ะ
เออ ก็ถึงว่าเลย มันเชื่อมมานี่ไว้ว่ามัน แล้วไฟอ่อนๆเชื่อมได้ไหม โอ้โหนั่นมันไม่มีด้วย ฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ
อลูมิเนียมมาเชื่อมกับเหล็กไม่ได้
ทำไง เฮ้ยถ้าตับเกี่ยวได้ไหมนั่นหนังได้เข้าไปแล้ว
มันไม่เหลือ เดี๋ยวเจนไว้บน
ไม่เอ้ยแล้วไปหา ตับเหล็กงอได้ไหมงอเกลียวแบบนี้
เดี๋ยวเจนไว้บน
เกลียวแบบนี้ไม่มีไหม
ทำไมมันพองๆเอ๊ะทำไมขูดมามันไม่ขาวเอ๊ะว่าอยู่ทำไมขูดง่ายจังเลยก็ว่า
เออมันขาวเลยอ่ะ
นี่ทำไมพองๆหักเพราะอลูมิเนียมหรือตะกั่ว
ตะกั่วอลูมิเนียมป่ะ
ไม่รู้แต่อลูมิเนียมมันไม่ ละลายแบบนี้เลย เหมือนตะกั่ว
เดี๋ยว
แต่ถ้าจะตะกั่วมาทำด้วยตะกั่วมันแพง
เจ้ามันตะกั่วแล้วนั่นเนี่ย
อลูมิเนียม
อลูมิเนียม
แน่นตึกเลย นี้แน่นที่ใส่
ถ้าเหล็ก งอ เข้าตัวนี้งอ เอาเหล็ก เอาแป๊บเหล็กกับเหล็กได้แล้วแล้วงอเข้ากันเลย ทำเป็นงอได้ไหม
งอเขานี่อะไร
อืม อ๋อไม่ได้เลย
นี่ปัญหาคือเราจะเชื่อมตัวนี้ยังไง อันนี้อลูมิเนียม
อืม
อลูมิเนียม ถ้าเอาเหล็กงอไปยังไง เข็มขัดรัดเอา
อืม
มันจะเชื่อมกันยังไงอลูมิเนียม เนี่ยเหล็ก
ต้องหาแป๊บลูมิเนียมมา
อลูมิเนียมได้อลูมิเนียมมาแล้วก็มาเชื่อมตัวนี้ไม่ได้
เออต้องหาเหล็ก
อันนี้ได้มาจากไหนนี่
ร้านเก่าไหม บางวัวร้านเก่า ถ้าเราเอาหาเหล็กมาได้ไหมด้วยกัน เหล็กเชื่อมเหล็กด้วยกัน แต่ต้องมาหาเกลียวตัวนี้เกลียวใหญ่ หาเหล็ก
ยากจังเลย
เรื่องนี้ยากเลย หลักเลยเราตัดเกลียวแล้ว เข้าเลยเออ อันนี้เข้าได้
อันนี้เข้านี้
อืม
เราต้องการที่เข้านี้
อืม มันงอเดี๋ยวมันงอ จะงอเข้า มันไม่กงอ่ะต้องงอ จะงออย่างนี้ ไอ้ตัวนี้มันอยู่นี้ แล้วก็ผิดข้างอ่ะ นี่ อย่างนี้อยู่นี่
แล้วเราหาเกลียวนี้มาใส่เกลียวนี้เลยได้ไหม
อืมจะหาอะไร ผมก็หายาก
เรา
หาเหล็ก
ไม่ เกลียวนี้ใส่เกลียวนี้เลยดิ
อืม
มันต้องงอมาทางนี้ใช่ไหม
มันขึ้นแล้วก็งอหักนี้
ไม่นี่มันจะต้องงอนี้ เพราะว่ามันงออย่างนี้ต้องงออย่างนี้
นี่ นี่เลยอยู่นี่ ไอ้นี่มันอยู่นี่ นี่มันจะอยู่นี่ นี่ปั๊มลมจะอยู่นี่นี่ ต้องหาเหล็กตรงนี้มาอีกตัวแล้วก็ เอาแป๊บมาเนี่ยงอ แล้วมันจะขันกันได้เหรอ
ขันไม่ได้
เออ
จะไปขายก็ขันแบบนี้
เออ มันเรื่องเยอะใช่ไหม
นี่ขันเข้าเครื่อง ขันเข้าเครื่องปุ๊บก็มาขันเข้าตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ก็มีชิ้นนี้
ดูโฮมจะมีไหม เป็นแป๊บงอ
แล้ววันนั้น ไม่ได้ไปถึงเรื่องของ
ไม่ได้ไปอ่ะเขาบอกไม่มี
ฮะ
ดูโฮมน่าจะมีน่าจะถ้าไม่มีเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยเราก็ไป
นี่ไปดูทองเหลือง
เนี่ยนะ
ไม่งั้นก็ทองเหลืองก็มีเยอะแยะ
เออ เอาเป็นทองเหลืองงอนะ
ได้ทองเหลืองงอนี่เอาเกลียวนี้แล้วก็ เกลียวนี้ถ้าไม่มีเกลียวนั้นก็เอาเกลียวนี้
เออ
ได้เลย
ต้องวิ่งไปดูโฮมเนี่ยดูโฮม
ครับไปดูโฮมก่อน
อืม
เดี๋ยวร้านปิด เดี๋ยวร้านปิดหมด
เฮ้ยวันนี้วันอาทิตย์อยู่